ทราบแล้วแล้วเราลองชิมแล้ว
ได้ชิมเลย เป็นไงบ้างครับ
คือมีแฟนคลับซื้อให้ครับ
แล้วรสชาติเป็นไงบ้างฮะ
คือรสชาติเนี่ยต้องบอกว่ามันมันมันมีรสชาติที่อร่อยของสาหร่ายอยู่แล้ว
ครับผม
แต่ว่ามีกลิ่นแล้วก็มีรสชาติบางๆของทุเรียนเข้าไปด้วยผมว่ามัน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 โอเคนะ
นี่ฮะโอ้โห จริงๆพี่ทอมนี่ได้ยินมาว่าวันนี้พี่ทอมจะแจกให้ด้วยนะฮะสิบสองมีใครอยากได้ไหมครับ
มีไหมมีคนกินทุเรียนไหมฮะที่นี่มีใช่ไหมโอเคถ้างั้นโอเคเลยกินสาหร่ายทุเรียนอะไรเนี่ยโอเค
นี่ ถามหน่อยว่าถ้าได้ไปจะเอาไปทานไหมครับ แล้วเอาไปทำอะไรครับ เอาไปนอนกก
กินเลยเราเราลองแล้วเราว่ามันโอเคมาก
อันนี้พี่ทอมจะแจกสาหร่ายเถ้าแก่น้อยพร้อมตุ๊กตาเถ้าแก่น้อยเลยหรือเปล่าครับ แจกสาหร่ายนะฮะ คือกติกาง่ายๆไม่ต้องอะไรมากเดี๋ยวจะให้พี่ทอมนะฮะล่อนเลย
ร้อนเลยเหรอฮะ
ล่อนเลยใช่ครับผมตรงไหนเสียงดังพี่ทอมจะลั่นไปตรงนั้นเลย
คือโบกนี้อย่าร้อนมาทางนี้ใช่ไหมฮะ ถ้าผมโดนหัวใครขอโทษด้วยนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจจริงอ่ะฝั่งนั้นกันแล้วกันไหนส่งเสียงมาก
โอ้โหสุดยอดมาก อ้าวอยู่เฉยๆ
ได้ใหญ่เลย
เดี๋ยวตรงกลางบ้างตรงกลางบ้างตรงกลางอ่า
ครับ ตรงกลางบ้างอ่ะขออนุญาตร่อนนะครับ หนึ่งสองสามเออ
เออ ระวังนะฮะระวังนะฮะ
ทางนี้บ้างฮะ
เอาตรงไหนอยากได้ส่งเสียงหน่อยเร็ว
หลบหลบดีๆนะหัวหลบดีๆนะ
นอกจากจะร้องเพลงพอแล้วนะครับยังล่อนสาหร่ายแม่นอีกด้วยนะ
ฝั่งนั้นครับฝั่งนั้นมา เออ
ต้องบอกว่าเป็นซองสาหร่ายเถ้าแก่น้อยที่มีมูลค่ามา
ส่งเสียงมาส่งเสียงมา เออ สนุกมากเลยฮะ
สนุกมากนะฮะ ก็ให้พี่ทอมเซลฟี่กับน้องเขาเลยคุณมนทิตาอยู่ไหมครับ อยู่นะครับอยู่นะครับระหว่างการเดินทางมานะครับ คุณมนทิตานะครับแทรกตัวขึ้นมาเลยครับ ระหว่างนี้ให้พี่ทอมพักหายใจหายคอนะครับแล้วก็ถ่ายรูปเซลฟี่กันก่อนนะครับ บอกแล้วว่า exclusive นะฮะมีกอดคอนะครับแก้มนี่ชนกันเลยนะฮะ คุณมนทิตาอยู่ไหนเอ่ย
อยู่ไหมครับ
มามาถึงหน้าเวทียังฮะการเดินทางช่างแสนไกลเหลือเกิน นะครับและคนต่อไปเลยนะครับนางสาวปิยนุชอยู่ไหมครับ อยู่นะครับผมเดี๋ยวต่อแถวได้เลยนะครับตอนนี้ผ่านไปสามท่านแล้วนะครับ มาคนต่อไปมาเลย นี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆของทางเถ้าแก่น้อยนะครับใครที่อยากจะ ติดตามรายละเอียดนะครับก็สามารถไปกดไลค์แฟนเพจได้เลยนะครับเถ้าแก่น้อยคลับนั่นเองครับผมทาง Facebook นะฮะ คุณ ลำโพงจะกรี๊ดทำไมเนี่ยคุณวรากรอยู่ไหมครับคุณวรากร เหมือนจะไม่อยู่นะเพราะเมื่อกี้เราเรียกไปแล้วใช่ไหมฮะ นางสาวพัทราเขมาพิรักษ์อยู่ไหมครับ ไม่อยู่ผมผ่านเลยนะครับ นางสาวเป็นเบญญาภาอยู่ไหมครับ นางสาวเบญญาภาอยู่ไหมครับไม่อยู่ผมขออนุญาตผ่านนะครับ คุณสุพิชาอยู่ไหมครับ คุณสุพิชาอยู่ไหมครับถ้าอยู่แสดงตัวด้วยนะครับ อยู่นะครับ อยู่ใกล้แต่มองไม่เห็นนะฮะใกล้เกินไปนะฮะ คุณเติมอยู่ไหมครับคุณเติม คุณเติมอยู่ไหมครับไม่อยู่ผมผ่านนะครับ คุณมณิสาอยู่ไหมครับ งามวัดนะครับผมถ้าผมอ่าน มาเลยครับมาเลยครับ ถ้าอ่านชื่อท่านไหนผิดขออภัยด้วยนะครับผม คุณศิวสิทธิ์อยู่ไหมครับคุณศิวสิทธิ์อยู่หรือเปล่าครับ ที่ชูมือนี่คือมองกล้องใช่ไหมฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าของชื่อนะฮะ เดี๋ยวน้องคนนี้กำลังเดินทางมาอยู่ฮะรีบเดินทางมาเร็วครับผม คุณสุพรรษาอยู่ไหมครับ คุณสุพรรษา คุณสุพรรษาศูนย์ เก้า แปด สอง หก สี่ สาม สามอยู่ไหมครับไม่อยู่ผมผ่านนะครับตอนนี้กี่กี่คนแล้ว คุณอรรุจีอยู่ไหมครับคุณอรรุจีอยู่ไหมครับ คุณอรรุจีไม่อยู่ผมผ่านเลยนะครับ อันนี้เด็กชายปังๆนะฮะถ่ายไปแล้ว คุณณภัชไลอยู่ไหมครับ เออดีใจด้วยนะครับผม จริงๆผมเกือบจะจำหน้าพี่เขาได้แล้ว เหลือสามท่านสุดท้ายนะครับคุณกิติยาอยู่ไหมครับ คุณกิติยาอยู่หรือเปล่า ถ้าอยู่ส่งเสียงกรี๊ดดังๆนะครับผมผมจะได้รู้ว่าอยู่จริงนะฮะ คุณชนิตาอยู่ไหมครับ คุณชนิตาลิสิริกุลอยู่ไหมครับ อยู่นะครับผมส่งเสียงกรี๊ดดังๆนะฮะผมจะได้รู้ เหลือสองท่านสุดท้ายนะฮะ ฝันดีเลยนะคุณพี่ครับ คุณฟองเรขาอยู่ไหมครับ ทำหน้าตกใจเหมือนตัวเองไม่น่าเชื่อว่าตัวเองจะได้นะฮะ บอกแล้วว่าให้ตดจองที่ไว้นั่นไงฮะ และท่านสุดท้ายครับ ได้แก่คุณ ทิตาชาอยู่ไหมครับ อยู่นะครับผม ตีลังกาเกลียวมาเลยลูก ม้วนตัวมาเลย ครบสิบท่านผู้โชคดีแล้วนะครับ แบบนี้ฮะเรียกว่าถ่ายเซลฟี่อยู่หน้าประตูแล้วถ่ายมาที่ เฮ้ยวันนี้ฉันได้ถ่ายรูปคู่กับทอมอิสราแล้วมันใช่เปล่าวะ แบบนี้ฮะกล้าพูดได้เต็มปากนะครับว่าเราได้เซลฟี่กับพี่ทอมแล้วจริงๆนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆนะฮะแล้วในภายภาคหน้าแน่นอนว่าเร็วๆนี้นะครับไปติดตามรายละเอียดได้เลยที่ทาง Facebook นะครับเถ้าแก่น้อยครับทาง Instagram ก็เถ้าแก่น้อยครับกดติดตามไว้เพราะกิจกรรมดีๆแบบนี้นะฮะเราจัดขึ้นให้ทุกท่านเนี่ยมีโอกาสได้ร่วมงานกันแบบฟรีๆนะครับผม <laughs> เอาทางลงอยู่นี่ลูก <laughs> แหมเอาซะลืมทางลงเลยนะฮะ ตอนนี้พี่ทอมพร้อมร้องเพลงยังครับผม
ได้ครับได้ครับ
ถ้าหากว่าพร้อมแล้วนะครับขอเสียงกรี๊ดดังๆให้พี่ทอมนะครับ
มีใครได้ติดตามผมทางเอ่อ YouTube บ้างไหมครับ cover บน YouTube อ่าโอเค เรามาช่วยกันร้องเพลงนี้ดังๆดีกว่าครับมา สวัสดีแขกผู้ฟังนะฮะ
ฉันลืมตาขึ้นมามองเธอในยามเช้าตรู่แอบมองแก้มเธอเบาๆทั้งๆที่เธอนั้นไม่รู้ฝันกลางวันด้วยกันดอกไม้ของเธอกับฉันแค่มีคนเหล่านั้นก็มีความสุขเหลือเกินแต่แล้วเวลาผ่านไปรักของเราก็จางหายกลายเป็นภาพของความทรงจำดีๆที่โดนสะกดไว้ไม่มีเธอกับฉัน ไม่มีวันเหล่านั้นและไม่มีฉันฉันในกลุ่มและเธอแม้คราใดดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน จะเธอให้ใครและฉันจะอยู่อย่างไรจะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใครดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน จะใจให้ใครและฉันจะอยู่อย่างไรจะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้จะขอให้เธอกลับมาอย่าให้ไปรักใคร I wanna tell you about something that we should be together but the thing was that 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 just breaking down forever นึกถึงเธอมาตอนตื่นนอนอย่างเช้านาฬิกานาฬิกาก็ถึงทุกที The start light every day on my heart and I wanna play there with you oh baby เรื่องกันจึงจะจางคือแต่เราไปแค่พายก็จะไปต่อตือแค่ยังไม่อยากขายลูกคลายไม่คนอื่นแต่ไม่ได้แค่ทายและนั่งมือฟื้น แต่ตัวเองที่จะ out of my life it's hard to know that you're beautiful ถึงจะตายก็เหมือนจะตายตะเกียกตะกายไม่ค่อยสบายแต่เธอจะไม่ให้เพื่อนดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน จะใจเธอให้ใครและฉันจะอยู่อย่างไรจะขอพรจากฟ้ ข้อหนึ่งได้จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใครก็ดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน แต่ใจเธอให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไร จะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้จะขอให้เธอกลับมาอย่าให้ไปรักใคร ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน แต่ใจเธอให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไร จะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้จะขอให้เธอกลับมาอย่าให้ไปรักใครก็ดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน แต่ใจเธอให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไร จะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใคร ไปรักใคร โอ้ พร้อมกันจะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใคร
เสียงสุดยอดมากๆ <laughs> ไอ้ท่าอย่างนี้มันคือตะมุตะมิใช่ไหมครับ <laughs> คือจริงๆพี่ทอมเนี่ยมาเถ้าแก่น้อยอ่ะพี่ทอมร้องแค่เพลงเดียวเอง แต่แต่ว่าพี่ทอมอ่ะจะป้อนสาหร่ายให้กับแฟนคลับอ่ะ <laughs> สาหร่ายรสทุเรียนอ่ะให้กับแฟนคลับนะฮะ ก็กติกาไม่ยากเลยนะครับผมผมขอตอนนี้นะฮะคนที่เอาแบบว่ารวดเร็วที่สุดนะครับมีซองเถ้าแก่น้อยอยู่ในมือสิบท่านเท่านั้นครับผม อันนี้เราแบบรวดเร็วเลยฮะ เดินมาหาทีมงานก่อนนะครับเดินมาหาทีมงานก่อนนะครับค่อยๆนะครับ
เอามามา
สิบสิบท่านเท่านั้นนะฮะ
ท่านแรก
เราเราไม่กรูกันเข้ามานะครับผม
นี่อะไรหนึ่ง หนึ่งสอง
แฟนคลับพี่ทอมต้องมีระเบียบนิดนึงนะฮะ
หนึ่งสอง
ครบสิบไหม
ฝั่งนั้นเท่าไหร่ครับ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้สองคนนะฮะครบแล้วนะครับผม
ฝั่งนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้ก็เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับผม โอเคครบแล้วนะฮะ
ผมไหมฮะ
เดี๋ยวเราขอซองสาหร่ายที่เพิ่งเปิดหน่อยครับ ที่เพิ่งเปิดวันนี้เลย
โอ้
อันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นไฮไลท์จากพี่ทอมแล้วก็เป็นเซอร์ไพรส์ด้วยนะฮะ นอกจากได้ถ่ายรูปแล้วอันนี้ลงทุนเปิดของตัวเองเลยเหรอครับ <laughs> นี่ฮะอุ้ยไอตัวนี้นี่มันป้วนเปี้ยนเหลือเกินนี่ครับพี่ทอมครับ เราไม่ได้ป้อนทั้งแผ่นใหญ่ขนาดนี้นะฮะเราป้อนทีละหนึ่งคำนะฮะ ต่อแถวนะต่อแถวนะไม่ต้องปักไม่ต้องอมไว้นะฮะ คือไม่ใช่อมอมไว้จนแบบ ให้พี่พี่ทอมค่อยๆบีเอาใครก่อนเอาใครก่อนนี่เลยป้าก่อนเลย ป้าแล้วกันป้าป้าไม่ต้องเขินป้ามาตรงนี้เร็ว อาม
เราขอผมชิมก่อนนะฮะ
เอากรี๊ดสิรอเลยครับผม
ดีครับ อร่อยฮะ ชิมไหมฮะ ผมป้อนนะฮะ
ไม่ต้องบิด
อร่อยจริงฮะ
นี่ถึงก็ต้องบล็อกหลังไว้เลยนะฮะไม่งั้นบิดไปถึงนู่นนะฮะบล็อกหลังไว้ก่อนนะ
ใหญ่ไปไหมฮะ ใหญ่ไปไหมฮะหรือว่าโอเค ได้นะ
นี่ถ้าบอกใหญ่ไปนี่พี่ทอมจะกัดก่อนนะเนี่ยอร่อยไหมล่ะ
หอมไหมฮะ
หอม หอม
อร่อยเนาะอ่ะมา
หอมสาหร่ายหรือหอมพี่ทอมครับเนี่ย อ่าขอบคุณมากนะครับท่านต่อมา อ่านี่ละกันนี่ละกันอยู่ใกล้ๆพอดี เอามัสคอตเราหลบสิเราเราไม่ได้เป็น background นะ <laughs> เชิญเลยครับไม่ต้องปิดแล้วแหมปูนนี่แล้ว รอเล่นนะครับผม ก็แฟนคลับพี่ทอมน่ารักทุกคนเลยนะครับเนี่ยก็ อยากจะให้ติดตามพี่ทอมกันไปนานๆนะครับผมตลอดไปได้ยิ่งดีฮะเราจะได้เจอกันอีกตามงานบ่อยๆนะฮะช่วยเป็นหน้าม้าให้ผมด้วยนะครับผม อันนี้ สัตว์เป็นเจ้าเข้า เดี๋ยวเดี๋ยวนายนายช่วยขยับไปทางซ้ายนิดนึงได้ไหมอะนายอ่ะ สุดยอดสุดยอด หมดห่อหรือยัง แกะซองใหม่ ดีใจไหมดีใจไหมล่ะ ไม่รู้รสเลย มาคนต่อไปแล้ว นี่เป็นอาจจะเป็นโอกาสครั้งเดียวในชีวิต อาจจะเป็นโอกาสครั้งเดียวในชีวิต คือพอได้เจอเจอได้พูดคุยก็พี่ทอมก็ตะมุตะมิจริงๆนะฮะ น่ารักเหลือเกิน นะครับหลังจากจบกิจกรรมแล้วนะก็ยังสามารถแวะเวียนไปได้นะครับด้านหลังนะฮะเวทีเราไม่ได้มีหมดแค่ด้านหน้านะครับเวทีเรามีด้านหลังนะครับอาจจะงงว่าเฮ้ยเขาไปซื้อสาหร่ายกันตรงไหนนะฮะเดินวนไปเลยครับด้านหลังนะฮะมีจุดขายของอยู่นะครับผม ดีใจไหมครับ ถ้าเกิดว่านึกถึงสาหร่ายจะนึกถึงสาหร่ายอะไรครับ ถูกต้องครับถ้านึกถึงสาหร่ายจะนึกถึงสาหร่ายอะไรครับ ถูกต้องครับ แต่ เดี๋ยวเชิญคุณพี่ ด้านทางโน้นเลย เอาอ้าปากเร็ว เอาจริงๆถ้าเกิดว่าไม่รู้จักสองท่านนี้นะฮะคิดว่าถ่ายพรีเวดดิ้งกันอยู่ฮะ โดยสาหร่ายเถ้าแก่น้อยเป็นสปอนเซอร์ให้นะฮะ มาต่อเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับเข้าสู่งาน ThaifEx
สาหร่ายเถ้าแก่น้อย Family Pack นะฮะก็สามารถอร่อยกันได้ทั้งครอบครัวทั้งเพื่อนฝูงนะฮะนี่แค่ซองเดียวนะครับทานถึงสิบคนนะฮะ
ทำเมนูอาหารของเชฟเมย์จาก Top Chef Thailand สองพันสิบเจ็ดนั่นเองใครที่รอดูเชฟเมย์อยู่นะครับยังไงรอที่
นี่ครับผม บิ๊กแม็กนะฮะ Family Pack รสทุเรียนรสชาติใหม่ล่าสุดนะครับผม อร่อยติดใจอย่างแน่นอนท่านใดที่ยังไม่ได้ลองชิมหรือว่ายังไม่ได้ลองทานนะครับวันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทด้านในนี่เยอะมากเลยนะฮะก็เรียกได้ว่าเหมาะกับการซื้อเป็นของฝากหรือว่าซื้อไปปิกนิกไปเที่ยวนะฮะสามารถทานอร่อยได้ทุกเวลานะครับสาหร่ายเถ้าแก่น้อยรสทุเรียนนั่นเองครับ
จะซื้อต่อใช่ป่ะ จะซื้อต่ออ่ะใครมีแบงค์ยี่สิบอยู่แล้วผมแจก Tupperware ไปเลยโอเคโอ้โหนี่
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก่อนนะนี่ก่อนนะโอเค
น่ารักจริงๆ
โอเคพร้อมมากแบงค์ร้อยมาแบงค์ร้อยใบแรกเป็น Tupperware โอเคเอาไปเลย แบงค์ห้าสิบมาครับแบงค์ห้าสิบ
คือสาวๆมือสั่นนะถือกล้องกันเองไม่ไหวกันเลยทีเดียว
นาฬิกาข้อมือครับนาฬิกาข้อมือถอดออกมาครับถอดออกมา
นี่นะครับผมฝากด้วยนะฮะ เป็นโปร product ใหม่นะครับของทางเถ้าแก่น้อยนะครับรสทุเรียนเลยนะฮะ
โอเคถอดออกมาคนนี้ก่อนโอเคคนนี้ก่อน
พกพาสะดวกนะครับไม่ต้องพกเป็นลูกเป็นเม็ดนะฮะ
เข็มขัดครับ
เดี๋ยวนี้เป็นสาหร่ายก็มีแล้วครับผมกับรสทุเรียนนะครับ
ถอดเข็มขัดออกมา ถอดเข็มขัดมา เร็ว Tupperware มาเลยอ้าวคนนี้ก่อนโอ้โหไม่ทัน
โอ้โหโอ้โหมีแม่ปาก แหม
ไม่เป็นไรไม่ทันก็แจกเลย
ไม่ธรรมดาเลย
แจกเลย ใครมีสีฟ้ามาตรงนี้ใครมีสีฟ้าโอเคเอาไปแจกเลย
ครับผมเดี๋ยวช่วงนี้นะก็ขอเรียนเชิญพี่แนะนะครับผู้บริหารของเราขึ้นมอบของที่ระลึกนะครับ
เอาไปเลย
ให้กับพี่ทอม
หนึ่งสองสาม แจกเลยเอาคนนี้คนนี้คนนี้มา เหนื่อยไหม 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 ถ้าเหนื่อยเราขอสองท่านที่มีแบบโทรศัพท์เยอะที่สุดครับยกขึ้นมาตอนนี้ครับ แบตโทรศัพท์มือถือเล็กที่สุดขอสองท่านครับยกมากี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์แปดสิบเปอร์เซ็นต์นับหนึ่งแปดสิบเปอร์เซ็นต์นับหนึ่ง ใครมีแบตเตอรี่โทรศัพท์มากที่สุดเราขอสองท่านหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเลยครับ
และช่วงนี้ต้องขอขอบคุณพี่แนะด้วยนะครับที่ขึ้นมาให้เกียรติมอบของที่ระลึกนะขอเสียงปรบมือด้วยครับ
เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์นับหนึ่ง ใครมากกว่าเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
แล้วเดี๋ยวช็อตสุดท้ายให้พี่ทอมถ่ายรูปคู่กับเถ้าแก่น้อยสองฝั่งแล้วก็
เก้าสิบหกเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์นับสองมีแบตเตอรี่กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
จริงๆไม่อยากจะ
มีกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ทำผิดต่อทุกคนนะเพราะเราต้องส่งพี่ทอมกลับบ้าน
มีกี่เปอร์เซ็นต์ ผมนับเลยเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์นับสามเก้าสิบหกใหญ่นะถึงได้เลย
ไอ้สองตัวนี้มันแรดนะเนี่ย
ขออีกหนึ่งท่านครับขออีกหนึ่งท่านใครที่ใส่แว่นครับถอดแว่นได้บอกว่ามาหนึ่งคนเลยถอดแว่นโอเคฝั่งนี้ถอดแว่นออกมา
แรดจริงๆ
ระหว่างนี้เรายังอยู่นะฮะระวังอยู่ใครอยากได้รอไว้แต่สองท่านนี้จะมีสิทธิ์เข้าชิงตุ๊กตาน้องวัวปรบมือครับ พิซซ่ามาเลยฮะ พิซซ่ามาเลย พิซซ่ามาจ้ะเรียงมาได้เลยเตรียมไว้รออยู่สักครู่วันนี้เราเทกระดาษเพียง
เอาละครับ ช่วงนี้ จะเป็นคำพูดที่ผมไม่อยากจะพูดที่สุดนะฮะ
โต้ จะชูครีม
ขอเสียงกรี๊ดดังๆส่งพี่ทอมอิสราด้วยครับ
วันนี้ใครที่มาถึง บอกกันว่าไหนเธอที่สุดในโลก วันนี้เราอยู่กับพี่โอ๊ต
และแน่นอนครับวันนี้ผมก๊อฟสืบพงษ์วงศักดิ์ก็หมดเวลาแล้วเหมือนกันครับโอกาสหน้าพบกันใหม่วันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กับพี่โอ๊ต ที่เขียนที่ สุดยอด